Yee, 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 what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Wow. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับ และนี่ก็คือ Time Machine Toys EP ที่ 3 ครับผม อยู่ข้างหน้านี้เลยกับรถรางไฟฟ้ายุค 80 ครับผม มันอาจจะออกมาก่อนหน้านี้อาจจะมีตั้งแต่ยุค 70 ก็ได้นะ แต่คิดว่า 80 นี่แหละ เพราะว่าผมเคยเล่นตอนยุค 80 เพราะว่าพวกไอ้ของเล่นที่มันใส่ธงใส่ถ่านระบบไฟฟ้าเนี่ยเริ่มประมาณ 80 นะ ก็ยังมีขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะ มันเรียกว่ารถรางไฟฟ้าถูกไหมรถรางไฟฟ้าบังคับรถบังคับรางไฟฟ้าหรือยังไงเนี่ยงงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเป็นรถรางเฉยๆ ก็จะเป็นยุค tamiya แล้วนะยุค 90 อันนั้นก็เป็นยุคต่อมา แต่ความทรงจำในยุค 80 กับไอ้รถรางไฟฟ้าเนี่ยคือแบบว่าที่สุดแล้วเด็กผู้ชายหลายๆ คนต้องเคยเล่นนะครับ มันมีหลายรุ่นหลายแบบเลยนะ ยุคสมัยใหม่นี้ที่ยังมีขายอยู่ก็ชุด 1,000 กว่าบาทนะ เห็นมีขายอยู่ สมัยก่อนน่าจะประมาณหลักร้อยแหละ แต่อันเนี้ยโดนมา 3,500 อันนี้เรียกว่า technical circuit นะครับ ภาษาอังกฤษแอบงงตั้งนานว่ามันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่า slot racing car นะ กล่องก็สภาพเยินมานิดนึงแล้วแต่ของข้างในคือครบ นี่เลย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ เป็นชุดมาแบบนี้นะ มีตัวรางไฟฟ้า มีรถ มีไอตัวหมุนๆที่บังคับนะ ใช้ถ่าน ก้อนใหญ่ ไม่รู้ C หรือ D เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ประกอบเล่นนานแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็ EP ที่ 3 แล้วทำมานะ หลายๆ คนดูคลิปแล้วก็ชอบนะ ชอบมากเลย คอมเมนต์คือคิดเหมือนกันเลยเด็กหนวดแบบเราเนี่ย เห็นของเล่นตอนสมัยยุคที่เราเล่นตอนเด็กๆ 80 90 ทำให้คิดถึงอดีต แล้วก็ที่สำคัญเลยเหมือนผมเนี่ยที่ซื้อมาเก็บเพราะว่าคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เคยซื้อให้เราตอนนั้นนะ หลายๆ คนบอกเห็นปุ๊บเนี่ยบอกแล้ว Time Machine Toys ก็คือกว่าจะอ้อนคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้หรือว่าเขาซื้อมาให้เราเล่นเนี่ย เห็นแล้วบางทีน้ำตาไหลเลยบางคนบอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปประกอบออกมาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะน้องๆ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเห็นจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไง สนุกยังไงกับไอ้รถรางไฟฟ้า ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ใช้เวลาสักพักเหมือนกันมันไม่มีคู่มือมาก็คำๆนะ ประกอบไปก็คิดถึงอดีตไปตอนที่เรานั่งประกอบตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็แอบคิดอยู่แล้วแหละว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วมันก็ใช้ได้แต่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็จำได้เลยว่ามันชอบมีปัญหาไอ้รถรางไฟฟ้าเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวรถเนี่ยมันจะมี ไอ้ขั้วเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวไฟอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมอเตอร์เนี่ยที่มันให้มันไฟฟ้ามันกระแสไฟเข้ามากับรางอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ชอบแบบเราต้องมาขยับมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้มันตรง แล้วมันถึงจะวิ่งแบบว่าตลอดนะตอนนี้ก็แอบมีปัญหานะถ่านก็อุตส่าห์วิ่งไปซื้อมาใหม่เนี่ยไซส์ดี4ก้อน <laughs> นะตอนนี้ แม่ เล่นไม่ได้เดี๋ยวลองให้ดู เนี่ยอ่ะเล่นไปแล้วก็ติดติดขัดขัดอย่างเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆเลยจำได้เลย นะมันจะต้องแก้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน นี่ไอ้คันนี้ นี่ ฟรีอยู่อย่างนี้เลย วิ่งไม่ไป มันต้องยังไง หล่อลื่นเหรอ 4WD ฉีดหรือยังไงทำความสะอาดอะไรใครซ่อมเป็นใครมีเทคนิคว่ามันต้องแก้ยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบ ประกอบออกมานะไม่มีที่จะตั้งโชว์อะเกะกะแต่พอเห็นอย่างเงี้ยมันสวยเท่ถ้ามีที่นะตั้งโชว์แล้วก็ตั้งราง tamiya คู่กันนะโอ้โหจะว้าวมากๆเลย แต่เสียดายเสียดายเสียดายอดเล่นเลยนะไม่ได้เล่นมา30กว่าปีเนี่ยนึกว่าจะได้ซิงซะหน่อยวิ่งมันๆเท่ๆแบบนี้ แหมเดี๋ยวลองซ่อมหาวิธีไปเรื่อยๆนะคลิปนี้ก็ เอามาให้ดูกันให้คิดถึงกันกับอดีตนะครับผมกับ Time Machine Toys เอาละ EP ต่อไปเดี๋ยวมีของเก่าๆของเล่นแบบนี้ในความทรงจำมาให้ดูกันอีกแน่นอนก็รอติดตามชมได้เลยครับที่ช่อง djtensmith นี้แล้วเจอกันครับทุกคนไปละ Peace.